สวัสดีครับ สวนบอนสีพระทำ คลิปนี้จะพามาอัปเดตบอนสีชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็ หลายๆไซส์นะครับ จะพามาดูว่าบอนสีแต่ละชนิดนั้น มีชื่ออะไรบ้าง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆ บางต้นเพิ่งจะถ่ายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พอมาสัปดาห์นี้มีหน้าตาเปลี่ยนแปลงยังไง ให้ดูต้นแรกนะครับ ต้นแรกที่ทุกท่านเห็นนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ มีนามว่าหยกจักรพรรดิ หยกจักรพรรดิ อย่างที่ได้ พารับชมชิ้นผ่าเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนี่เป็นชิ้นผ่าหยกจักรพรรดินี่คือต้น โตขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะครับ ไซส์นี้สามารถตั้งแม่ได้แล้ว แต่ไม่สามารถจัดส่งได้เพราะ ก้านของเขานะครับ ก้านที่ โต ก้านที่ยาวนะครับ ถ้าเกิดขนส่งแล้วจะทำให้ก้านหักได้ นะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ดูว่านี่คือ หน้าตาของหยกจักรพรรดิอันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับ ชิ้นผ่า หยกจักรพรรดิเนี่ยเป็นบอน ทรง พุ่มนะครับ ถ้าเรา ปลูกให้ต้นเขาโตกว่านี้เป็นแม่พันธุ์เนี่ยเขาจะจัดเป็นทรงพุ่มที่สวยงาม แล้วก็มีใบที่หนา แล้วการให้สีก็แตกต่างแต่ละใบไม่เหมือนกัน อย่างนี้เป็นการกัดแบบลายหินอ่อน แล้วก็มีการด่างอย่างต้นนี้ด่างขาวอยู่ตรงขอบเขียวอยู่ตรงกลางนะส่วนใหญ่กลางๆใบเนี่ยจะเน้น เป็นสีเขียว แล้วก็มีการไล่ดูการไล่เฉดสี เหมือนหินอ่อนนะครับ เหมือนหินอ่อนมากๆนะครับหยกจักรพรรดิขอบจะขาวๆนะครับ ถ้าไล่จากตรงกลางเนี่ยจะเข้ม เข้มแล้วก็ไล่มาเป็นอ่อนนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขอบสีขาว นะครับหยกจักรพรรดิให้สีที่ดูเรียบหรูนะครับ เรียบแต่หรูดูแล้วสบายตา นี่คือหยกจักรพรรดินะครับหยกจักรพรรดิสวยงามมากๆนะครับ ส่วนต้นเล็กๆที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ต้นเล็กๆเนี่ย อันนี้เป็น ลูกไม้นะครับ ที่เกิดจากการเพาะเมล็ด อันนี้ก็จะเอาไว้ ดูตอนโตว่าเขาจะมี การเปลี่ยนแปลงพัฒนาการยังไงของแต่ละต้น เราก็จะ มาคัดต้นที่ สวยๆไว้เป็นแม่พันธุ์ แล้วก็ อาจจะเอาไว้ตั้งชื่อนะครับ อันนี้เราก็มาลุ้นกันต่อ นะครับเนี่ยลูกไม้นะครับ ลูกไม้ ก็มีเข้าตาอยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ก็มีหลายๆต้นที่ เข้าตาอยู่ อันนี้ก็พอได้ อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้น นะครับ มีเม็ดแดงๆ มี ด่างเขียว เขาเรียกว่าอะไร ป้ายเขียว และยิ่งต้นนี้นี่ น่าจะเป็นบอนกาบ แล้วดูสี บอนกาบสีแบบนี้ ให้เข้ารอบไปเลยนะ <laughs> ให้เข้ารอบไปเลย ผ่านนะครับ ผ่าน เราจะเก็บไว้ดูตอนเขาโตนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ต้นนี้ นี่คือสุดรักด่าง อันนี้คือแม่เขาเลยนะครับ เนี่ยดอกมาแล้ว ดอกมาแล้ว ที่ถ่ายให้ดูในคลิปก่อนๆจะมี ต้นที่แยกหน่อจากต้นนี้ด่างสวยมากนะครับ แม่ด่างไม่มากแต่ให้ลูกด่างสวย ให้ลูกด่างดีมากๆต้นนี้นะครับเนี่ย สุดรักนะครับ สุดรัก ถึงแม้ว่าแม่จะยังเขียวแต่ พอให้หน่อให้ลูกน่ะด่างทุกต้นแล้วก็ ป้ายด่างกัดด่างสวยมากนะครับ ส่วนต้นนี้มีนามว่าพญามนนะครับนี่ พญามน อันนี้ใบใหม่นะครับนี่ใบใหม่เพิ่งจะคลี่ นะครับ อันนี้ใบที่ คลี่เต็มที่แล้วกลางเต็มที่แล้วนะครับ จริงๆมีต้นใหญ่อีกอยู่ในตู้ใหญ่นะครับ ต้นนั้นเป็นไซส์ แม่พันธุ์เรียกว่าต้นแม่ใหญ่ประจำสวน นะครับสำหรับต้นนั้นนะครับ ถัดมานี้ เราเห็นลูกของเขาแล้วใน คลิปที่แล้วนะครับ ลูกของเขาในคลิปที่แล้ว นี่คือเจ้าจักรพรรดิที่บอกว่าชมพูชมพูให้ดูใบนี้ เจ้าจักรพรรดิหน้าชมพู ด่างชมพูสวยๆ นะครับ ตอนนี้ต้นลูกเขามีทั้งด่างขาวด่างเหลือง เดี๋ยวโตมาก็จะด่างชมพูเหมือนต้นแม่ ดูว่าแม่เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ แต่ว่าให้ลูกดีมาก ส่งลูกดีให้ลูกดก นะครับ นี่คือแม่พันธุ์ที่ดีเลยนะครับ แม่พันธุ์ที่ดีก็คือ ส่งลูกสวยให้ลูกดกนะครับ นี่ต้นนี้ชอบมากชอบมากๆนะครับนี่ ตอนที่ ได้มาครั้งแรกเลย ใบเดียวนะครับ ใบเดียวตอนนั้นเป็นช่วงที่กระแสบอนสีกำลังมาเลยนะครับ ก็ได้มาใบเดียว นะครับ แล้วก็เลี้ยงมาจนเขาให้ลูก ดีมากๆส่วนอันนี้เป็นหน่อนะครับ นี่หน่อที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะลงกระถาง6นิ้ว จริงๆมี2ต้นอีกต้นหนึ่งโยมขอบูชาไปแล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เอาไว้ตั้งแม่นะครับ แล้วก็มีต้นกระถาง4นิ้วอยู่ใน ตู้ที่ ทำขึ้นเองที่อัปเดตให้ชมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับสำหรับ หน่อ เจ้าจักรพรรดิด่างสวยมากมีทั้งด่างขาวด่างเหลือง นะครับส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ป้ายมิ้น <laughs> ขอใช้คำว่าลูกไม้ป้ายมิ้นเนี่ยพื้นเขียว แดง แล้วก็ป้าย ด่างมิ้นแบบนี้ นะครับ กระดูกใบขาว เส้นใบออกแดงๆนะครับ อมแดง นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ ถัดมา ต้นนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกร อันนี้เขาจะด่างขอบๆด่างที่ขอบนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ เนี่ยเขาก็จะกัด ด่างแบบนี้ เดี๋ยวรอดูตอนโตนะครับ อันนี้แก้วมังกร ส่วนต้นนี้ เป็นบอนกาบมีแข้งนะครับเนี่ยบอนกาบมีแข้ง นะครับ เป็นอีกหนึ่งต้นที่น่าสะสมนะครับ เพราะว่าตอนนี้โทนเหลืองเนี่ย กำลัง หลายๆท่านกำลังตามหา นะครับ ดูนะครับเนี่ย โดดเด่นมากนะครับ ตัดกับสีแดง เส้นใบกระดูกใบสีเหลืองขอบเหลืองสวยงามนะครับ สวยงามต้นนี้มีนามว่าทองทวี นะครับ ทองทวี เป็นบอนกาบเห็นไหมครับเนี่ยบอนกาบแล้วก็มีแข้งนี่แข้งของเขานะครับ นี่บอนกาบมีแข้ง นะครับสำหรับ บอนสีทองทวี วันนี้ได้มาเห็น แบบใกล้ๆ ดูเส้นใบกระดูกใบสวยมากนะครับ ดูในกล้องออกเหลืองๆแต่ว่าถ้าเรามาดูใบจริงๆเนี่ย ออกสีมิ้นท์นะครับไม่ได้เชิงเหลืองมากเหลืองแต่ว่าเป็นเหลืองมิ้นท์นะไม่ได้ เหลืองแบบจ๋านะไม่ได้เหลืองจ๋าแต่ว่าเป็นเหลืองมิ้นท์ออกอมเขียวๆหน่อย นะครับสำหรับทองทวี ให้ความสว่าง เหมือนสีทองนะครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจต้นนี้น่าจะแยกหน่อมานะครับ น่าจะเป็นซับนรินหรือเปล่า นะครับแล้วรอดูกันต่อไปส่วน มุมนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ฝักเดียวกัน แต่ ฟอร์มใบ การกัดสีต่างกัน นะครับ นี่คือลูกไม้ นะครับ ลูกไม้ทั้งนั้นเลยนี่ ก็รอดูตอนโตนะครับ รอดูตอนโตว่า เนี่ยต้นนี้ก็มีกาบอีกแล้วนะครับนี่ ก็เราก็มารอลุ้นว่าใครจะเข้ารอบนะครับ ใครจะเข้ารอบ ส่วน ต้นนี้แสนคำแมนนะครับนี่ แสนคำแมน นะครับแสนคำแมนก็เป็นบอนป้ายนะครับเนี่ยบอนป้ายคล้ายกับมุกดาหารนะครับ แสนคำแมนเนี่ยเป็นบอนป้ายคล้ายกับมุกดาหาร ส่วนต้นนี้น่าจะเป็น ปีหรือเปล่า ยังเล็กอยู่นะครับ ยังเล็กอยู่เดี๋ยวเอาไว้ ตั้งแม่ทำจำนวนให้นะครับสำหรับปีระกา นะครับ ตอนนี้มีปีมะโรงกับปีระกานะครับ ที่สวน มี2ปี ส่วนปีอื่นยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี ปีระกา แสนคำแมน แล้วก็อันนี้เป็นบอนกาบลูกไม้นะครับ ลูกไม้ใบกาบ นะครับ ลูกไม้ใบกาบสวยงามมากๆเนี่ย คล้ายๆพญานาคราชแต่เมื่อเขาโตเต็มที่เนี่ยเขาจะเป็นถ้วยนะครับเนี่ยใบจะออกถ้วยๆห่อเป็นถ้วยนะครับไม่ได้แผ่พังพานแบบนี้เลย นะครับตอนโตเนี่ยใบเขาจะหน้ากว้างแล้วก็ห่อ คล้ายๆถ้วยเลยนะครับสำหรับลูกไม้ใบกาบนะครับสำหรับใครที่ชอบสะสมบอนกาบก็ ลองหามาปลูกดูนะครับเป็นลูกไม้ ส่วนต้นนี้สีชมพูหวานๆอ่อนๆซอฟๆแบบนี้ นี่คือสักกะทิติยะคลิปนี้พูดถูกแล้วนะครับคลิปที่แล้ว ยังจำไม่แม่นเท่าไหร่ นะครับเพราะเป็นบอนเก่าบอนโบราณบอนหายากน่าสะสม บอนสีต้นนี้สักกะทิติยะเป็นบอนในตับฉลองพระนคร นะครับหลายๆท่าน อาจจะยังไม่เคยเห็นหลายๆท่านอาจจะเห็นผ่านๆแล้วนะครับเพราะว่าเคยถ่ายให้ดูอยู่แต่ตอนนี้แม่เขาเริ่มที่จะโตแล้วแล้วก็ให้สีเห็นไหมครับ จาก ใบแรกๆจะเขียวนะครับเขียวก่อนคล้ายๆฮกหลงนะครับการกัดสีนะหมายถึงการกัดสี แรกเริ่มจะเขียว แล้วก็จะค่อยๆกัดชมพูนะค่อยๆกัดชมพูพอเมื่อโตเต็มที่นะครับแบบสมบูรณ์มากๆเนี่ยก็จะเห็นไหมครับสีคล้ายๆฮกหลงแต่ทรงใบพริ้วยาว หางยาวเหมือนปีกินรีแต่ทรงใบพริ้วนะครับสีจะซอฟกว่าอีกซอฟกว่าฮกหลง สีจะ ชมพูอ่อนๆผสมกับขาวเห็นไหมครับเนี่ย ให้ดูใกล้ๆสะดือเขียวอ่อน ขาวเขียวอ่อน เส้นใบกระดูกใบออกเขียวนะครับ พื้นจะเป็นสีขาวแล้วก็กัดชมพู นะครับ ถือว่าเป็นบอนสีอีกหนึ่งต้นที่ น่าสะสมเพราะเป็นบอนเก่า นะครับในตับฉลองพระนครก็คือเอาคำขวัญของกรุงเทพมหานครมา ตั้งเป็นชื่อบอนสีนะครับก็ลองไล่คำขวัญดูนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับที่นี่ก็ มีกรุงเทพมหานครเหมือนกัน หลายๆท่านอาจจะคิดว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นบอนในตับจังหวัดแต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่นะครับอยู่ในตับฉลองพระนคร นะครับเท่าที่ทราบมานะครับเท่าที่ทราบมา กรุงเทพมหานครอยู่ในตับฉลองพระนคร นะครับก็จะเป็นชื่อแต่ละต้นจะมีชื่อตามคำขวัญของกรุงเทพมหานครเลยและต้นนี้ก็เป็นหนึ่งในคำขวัญนะครับเนี่ยสักกะทิติยะ โทนสีแบบนี้เป็นบอนใบยาวนะครับ เนี่ยอันนี้มีจำนวนเหมือนกันตอนนี้หลายๆ หลายๆต้นเริ่มที่จะกัดสีแล้วนะครับ กัดสีแล้ว สวยนะครับ สวยสวยก็เอาไว้ตั้งแม่นะครับ เอาไว้ตั้งแม่ เพราะว่าเป็นบอนเก่าหายากหายากจริงๆนะครับ ในตับฉลองพระนครเนี่ย กรุงเทพมหานครยังพอจะหาได้นะครับ เดี๋ยววันหลังไปอัปเดตตับจังหวัดเนี่ยจะถ่ายให้ดูว่าหน้าตาของกรุงเทพมหานครเป็นยังไงนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นบอนใบกลมนะครับ บอนใบกลม ส่วนต้นนี้ข้างๆกัน อันนี้เป็นจัดอยู่ในตับวันนะครับ นี่คือวันพฤหัสบดีนะครับ เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตในคลิปตับวันก็แล้วกัน ตอนนี้กำลังตามหาอยู่อีก 2 วันนะครับกำลังตามหาอีก 2 วัน อันนี้คือวันพฤหัสบดีนะครับ ครบเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าตับวันแต่ละวันน่ะหน้าตาเป็นยังไง บางคนก็ตามหา เพราะว่าบางท่านอยากได้เป็นบอนสีประจำวันเกิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามหานะครับต้นถัดมา อันนี้อันนู้นคือแม่ อันนี้คือลูกนะครับ โตมาก นี่คือเทพอักษราแผลงเขียวเนี่ยครับ เทพอักษราแผงเขียว ไม่ด่างก็คือไม่ด่างนะครับ เนี่ยด่างแค่หูนิดเดียว นอกนั้นเขียวทั้งใบนะครับ ก็เราก็ไม่ทิ้ง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ด่างเราก็ไม่ทิ้ง ขึ้นเชื่อว่าบอนสีจะลักษณะยังไง เขาก็มีเสน่ห์แล้วก็มีความสวยในตัวขนาดหยกกำมะหยี่ก็โทนสีอย่างเงี้ยเขาก็สวยได้นะครับหยกกำมะหยี่น่ะเขียวดำนะครับ อันนี้สะดือออกม่วงออกม่วงๆนะครับ น่าจะเป็นเทพอักษราแผลง หลังจากที่ผ่ามาแล้วนะครับ เพราะว่ามีต้นหนึ่งเผือกทั้งใบยังไงก็ไม่โตนะครับ เผือกทั้งใบยังไงก็ไม่โต แต่ต้นนี้เขียวนี่โตดีมากนะครับ จะอยู่อีกตู้แรกๆก็มีเหมือนกันประมาณ 4-5 กระถางโตแบบนี้เลยนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแต่เป็นโทนเขียวๆเข้มๆเหมือนกันนะครับ เขียวๆเข้มๆนะครับ เนี่ยเราก็ไม่ทิ้งเพราะว่าแต่ละต้นก็มีเสน่ห์ในตัวเนี่ย แล้วแข้งก็ไม่หลุดด้วยนะครับเนี่ยแข้งก็ไม่หลุดก็ให้แข้งให้ปีกมาสวยงามเหมือนกันนะครับ สวยงามเหมือนกันจะรูปแบบไหนจะลักษณะยังไง เราก็เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราชอบแล้วก็รักในเสน่ห์ของบอนสีนั่นเอง แล้วก็ต้นถัดมานี่คือธาตุบางแก้วหน้าชมพูนั่นเองนี่ธาตุบางแก้วหน้าชมพูเห็นไหมครับนี่สวยงามมากๆนะครับ หน้าชมพู เป็นหน้าที่ทุกคนต้องการนะครับ หน้าชมพูเนี่ยหลายๆท่านกำลังตามหาเพื่อที่จะเก็บสะสมนะครับสำหรับธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะครับนี่การไล่สีเส้นใบกระดูกใบสีเขียวพื้นขาวแล้วก็กัดชมพูมีเม็ดสีแดงกระจายเห็นไหมครับธาตุบางแก้ว ต้นนี้เริ่มกัดสีแล้ว อึบให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ นี่ไม่ใช่หมอยอดเดช นี่ไม่ใช่หมอจินดา แต่นี่คือหมอชาญยุทธนะครับ นี่คือหมอชาญยุทธ หมอชาญยุทธถ้า โตเต็มที่เนี่ยจะกัดชมพูสวยงามเหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ หมอจินดาหมอชาญยุทธ แต่ว่า เดี๋ยวถ้ามีนะครับ ถ้ามีจะเอามาเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่างหมอจินดาหมอชาญยุทธนะครับ ส่วนหมอยอดเดชนี่โทนเขาจะออกเข้มๆอยู่แล้ว นะครับ หมอสีน้อยก็เหมือนกัน หมอสีน้อยเนี่ยจะไปขายเดือนมกราคมนะครับ อันนี้หมอชาญยุทธนะครับเนี่ยกำลัง กัดสี นะครับ โอ้ ต้นนี้เขียวๆขาวๆนี่ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ นี่ต้องเปลี่ยนกระถางละ หน้าขาวๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเขียวขาวโทนสว่าง นี่ก็คือลูกไม้นะครับ ลูกไม้เป็นลูกผสมระหว่างลูกไม้ด่างกับเจ้าวังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปอัปเดตดูลูกไม้ด่างนะผสมกับ เจ้าวัง เจ้าวังเป็นแม่ ลูกไม้ด่างเป็นพ่อนะครับ ผสมออกมาหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปรับชมใน EP ถัดไป เพราะว่า ทำการย้ายลงกระถาง 6 แล้ว อันนี้ยังกระถาง 4 อยู่เลย พอดีแยกออกมาจากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวต้องไปอัพลงกระถาง 6 นะครับสำหรับลูกไม้ด่าง ที่ทุกท่านเห็นก้านยาวๆเนี่ย นี่ก็คือพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะที่นี่ มีสองแบบ แบบที่หนึ่งจะกัดขาวนะครับ กัดขาวแล้วก็ไล่แดง แบบที่สอง หน้าเขียวแล้วก็กัดแดง แต่โตขึ้นไปก็คือไปจบที่สีแดงเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ เนี่ยครับ จริงๆมันจะมีการกัดหน้าที่ขาวกว่านี้อีกนะครับ หน้าที่ขาวกว่านี้อีก อันนี้เป็นแข้งของเขานะครับ เป็นแข้งของเขา นี่ มีแข้งแต่เด็กเลยนะครับเนี่ย พระโมคคัลลานะตพุทธประวัตินะครับ เดี๋ยวให้ดู ต้นที่ กัดแดงเห็นไหมครับนี่ เริ่มกัดสีแดงแล้วนะครับ พระโมคคัลลานะ ทุกท่านคงจะเห็นต้นแม่เขาแล้วในคลิปก่อนๆ ใหญ่มากๆนะครับ ใบใหญ่ หนา แล้วก็แข็งแรงดุดัน สมกับเป็นพระโมคคัลลานะเอตทัคคะในด้านผู้มีฤทธิ์มากนะครับ พระโมคคัลลานะ เป็นอัครสาวกนะครับของพระพุทธเจ้านั่นเอง นะครับนี่พระโมคคัลลานะ ในตู้นี้ก็มีบอนสีอยู่หลายๆชนิดนะครับ เอามารวมๆกันเพราะว่า เราก็ หัดเลี้ยงตั้งแต่เป็นต้นเล็กๆนะครับ เพื่อจะได้เห็นพัฒนาการการเติบโตของเขานะครับ แล้วก็เป็นการ เรียกว่าฝึก นะครับ ฝึกประลองฝีมือว่า เรามี ฝีมือในการปลูกแค่ไหนนะครับ นี่ต้นแม่เขาต้นแม่ของเทพอักษราเขียวนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหน่อเหมือนกัน นี่คือ หน่อของหยกจักรพรรดิ ดูการไล่สีนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม เนี่ยใบเขาจะกลมๆแบบนี้ถ้าโตขึ้นจะสวยกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวรอโตก่อน ส่วนต้นนี้ อาจารย์จู อาจารย์จูก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ได้หลายคนตามหานะครับ เราก็เพิ่งจะได้มานะครับเนี่ย อันนี้มีมิ้นท์ด้วยนะครับ มีมิ้นท์ด้วย ก็จะ ลองดูว่าโตเต็มที่เขาจะเป็นยังไง นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ เป็นการทดสอบฝีมือนะครับ ว่าเราจะสามารถเลี้ยงบอนสีออกมาได้ สวยขนาดไหนนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้นที่ชอบมากนะครับ ชอบมากๆ ต้นนี้มีนามว่านราทัศน์นะครับนราทัศน์ นราทัศน์ดูเห็นไหมครับ เห็นถึงความ สวยงาม การไล่สีแล้วก็ความ เข้มของเส้นใบกระดูกใบ อย่างที่เคยกล่าวไปในคลิปก่อนๆว่าเป็นคนที่ชอบบอนสีที่มี เส้นใบที่สดแล้วก็เข้ม นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งต้นที่ชอบมากๆ แล้วก็เก็บไว้ตั้งแม่ทำจำนวนเยอะๆเนี่ยเวลาอยู่รวมกันก็สวยงาม นะครับ สวยงาม อันนี้เป็น บอนที่มีหูที่ชิดกันนะครับ อันนี้เป็นบอนใบยาวนะครับ บอนใบยาวเพราะว่าเห็นไหมครับ ใบเนี่ยฉีกถึงสะดือ แต่ว่าหูเขาจะซ้อนกันนะครับ หูเนี่ย เขาจะซ้อนกันอยู่ นะครับ สวยงามมากสำหรับบอนสีที่มีนามว่า นราทัศน์นะครับ ต้นถัดมาต้นนี้ มหาเศรษฐี นะครับ ชื่อดีเป็นมงคลนะครับ มหาเศรษฐีเป็นบอนป้ายนะครับ เป็นบอนป้าย เนี่ยเส้นใบกระดูกใบเขียว นะครับ นี่ก็เป็นบอนใบยาวนะครับ เนี่ยพื้นชมพู แล้วก็ป้าย ขาวๆแบบนี้นะครับ นี่คือ มหาเศรษฐีตอนใบเล็กๆเนี่ยจะมาแดงๆเขียวๆแบบนี้แต่พอโตขึ้นมาก็มีการกัดสีที่ชัดเจนและสวยงามมากๆนะครับสำหรับมหาเศรษฐี นะครับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน นี่คือศิลาเพชรด่างนะครับศิลาเพชรด่าง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ ดูความงามของเขาหูยศิลาเพชรด่าง นะครับ เนี่ยขาวป้ายแดงนะครับเนี่ยขาวป้ายแดง นี่ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลยนะครับเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลย เดี๋ยวเก็บไว้ตั้งแม่นะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นศิลาเพชรหน้าแดงนะครับแต่นี่คือศิลาเพชรด่างนะครับ ต้นถัดไป ต้นนี้มีนามว่าสุนทรภู่เขายังไม่ได้โตเต็มวัยมากก็จะสีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องมารอดูตอนเขาโตเต็มที่ว่าเขาจะกัดสียังไง นะครับสำหรับ สุนทรภู่นะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ใบไผ่ ให้ลูกละ1 2มีลูก2ต้นแล้วนะครับ นี่คือลูกไม้ใบไผ่เนี่ยป้ายด่างเหมือนกันกัดด่างเหมือนกันนะครับ ลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่าง แล้วก็ต้นถัดมา นี่คือแหลมทองนะครับแหลมทองต้นนี้ เป็นบอนมีแข้งเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย แข้งก็กัดสีแล้วตอนนั้นได้มาเนี่ยเขียวทั้งใบ นะครับเขียวหมดเลยนะครับพอตอนนี้เริ่มโตแล้วเนี่ยเริ่มโตก็จะมีการกัดเม็ดสี ออกชมพูนะครับ แต่ยิ่งโตก็จะยิ่งสวยนะครับบอน แหลมทองเป็นอีกหนึ่งต้นที่ น่าสะสมไว้ นะครับส่วนต้นนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน เนี่ยดูยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยดิน เริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับอุตสามณีก็เลยยังไม่สวยเท่าไหร่ นะครับส่วนต้นนี้ เนี่ยใบกลมๆเดี๋ยวเรามาดูกัน ดูใกล้ๆ นะครับ นี่คือ หมอจินดาแต่ว่ามีคนบอกว่าน่าจะเป็นหมอยอดเดชนะครับ ใคร คิดว่าเป็นต้นไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าจะเป็นหมอยอดเดชหรือหมอจินดานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยสำหรับต้นนี้นะครับ อยู่ในตับหมอเหมือนกันนะครับบอนใบกลม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบอนใบกลมหรือบอนใบยาวเพราะว่าอะไรเพราะ ถึงแม้จะเป็นทรงกลมแต่ถ้าหูเขาฉีกถึงสะดือนับเป็นบอนใบยาวเพราะฉะนั้น นี่ หมอ จินดาอันนี้ได้มาในนามหมอจินดานะครับ แต่ถ้าเป็นหมอยอดเดชก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับเป็นการ confirm เนาะเราจะได้เปลี่ยนบางที บางชื่อเวลาเราได้มาเนี่ยมันด้วยความที่บอนสีหลายๆต้นเขาคล้ายกันนะครับคล้ายกันยิ่งตอนเด็กๆนี่แยกยากมาก โตมาถึงรู้ว่าอ๋อเป็นต้นนี้ นะครับก็ต้องเปลี่ยนเพื่อความชัดเจนและถูกต้องนะครับเวลาคนที่เขาได้ไปปลูกเนี่ยเขาก็จะได้ ทราบชื่อที่แท้จริงของเขานะครับ อันไหนที่เราบอกไปผิดเราก็ต้องแก้ไขนะครับ แจ้งให้กับผู้ที่ได้บอนสีไปปลูกว่า เขาชื่อนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ ต้นถัดมานะครับ ต้นนี้นางฟ้า จำแลงนะครับ นางฟ้าจำแลงนะครับ ยังไม่ได้กัดสีแดงเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในตระกูล พรหมพิมานอัปสรสวรรค์นะครับ ที่เขาไม่ป้ายไม่อะไร นะครับ เวลาเราได้มาเนี่ย พรหมพิมานอัปสรสวรรค์ถ้าไม่ป้ายนะครับ นี่ จะเป็นนางฟ้าจำแลงทันที นะครับ หน้าตาแบบนี้ นะครับต้นนี้ไก่ตัวงามนะครับ ไก่ตัวงาม ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นหยกจักรพรรดิแล้วก็จันฉาย สีสว่างสว่างแบบนี้ใช่ไหมตัดกันดีมากๆนะครับ ตัดกันดีมากๆวันนี้แค่หนึ่งตู้ก็พามา ชม ถือว่า จุใจนะครับ จุใจ พามา อัปเดตนะครับบอนสีชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ แต่ก็มีความหลากหลายทางชื่อ สายพันธุ์ทางลักษณะนะครับ ก็มีความแตกต่างกันออกไป สามารถทำให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ย รู้สึกมีความสุข แล้วก็เห็นแล้วก็รู้สึกมีสีสัน มองแล้วก็ดูสบายตาสบายใจ นะครับสำหรับบอนสี ราชินีไม้ใบสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องว่าจะพาไปชมบอนสีชนิดไหนอีกไปอัปเดต การเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของบอนสีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำ เราก็จะได้นำ ทุกท่านไปชมบอนสี อัปเดตบอนสีสวยๆ ให้ได้รับชมตลอดนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอเจริญพร